ทำความรู้จักเบียร์ภัสรนันท์หรือเบียร์เดอะวอยซ์นักร้องเสียงหวานใสเจ้าของฉายา Angel Voice ที่ใครๆต่างหลงรักต้องบอกได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ที่ครองใจแฟนๆในเรื่องของน้ำเสียงที่หวานใสทำใจละลายสำหรับนักร้องสาวเบียร์ภัสรนันท์หรือเบียร์เดอะวอยซ์และใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมเบียร์ภัสรนันท์ก็จะเห็นได้ว่าเธอนั้นมักจะออกมาแจกความสดใสผ่านภาพถ่ายและคลิปวิดีโอกันอยู่บ่อยครั้งไม่เท่านั้นนอกจากการร้องเพลงแล้วเธอก็หันมาเอาดีด้านการแสดงด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นสาวที่มากความสามารถสุดๆ วันนี้ทาง Bright Today จะพามาส่องประวัติของนักร้องสาวเสียงใส เจ้าของฉายา Angel Voice กัน คนบันเทิงคนนี้เอง พร้อมอยู่เคียงข้างเบียร์เดอะวอยซ์ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เบียร์เดอะวอยซ์หลังถูกปล่อยภาพหลุดว่อนเน็ตวาน้อยอดีตแฟนเบียร์เดอะวอยซ์พูดเอง หลังถูกโยงปมปล่อยรูปหลุดประวัติเบียร์เดอะวอยซ์นักร้องสาวเสียงใส มีชื่อจริงว่าเบียร์ภัสรนันท์อัศดามงคลเกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนราชินีบูรณะและจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจาก คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เธอเริ่มเป็นที่รู้จักในการเป็นเน็ตไอดอลผ่านทางโซเชียลจากความน่ารักสดใสของเธอ ต่อมาจึงเริ่มประกวด Pocky Star Contest และได้คว้ารางวัลชนะเลิศมาครองได้สำเร็จ หลังจากนั้นเริ่มมีผลงานโฆษณาเป็นระยะ และได้กลับมาเป็นที่รู้จักจนโด่งดังเป็นพลุแตกอีกครั้งผ่านรายการประกวดร้องเพลงชื่อดัง อย่าง The Voice Thailand ซีซั่น สาม ด้วยน้ำเสียงหวานใสที่เป็นเอกลักษณ์จนเธอได้ฉายา Angel Voice มาอีกด้วย แต่ทั้งนี้เธอเองไม่สามารถคว้าแชมป์กลับมาได้ หลังจากจบการประกวดเธอก็เริ่มมีผลงานในวงการเพลงให้แฟนๆได้ติดตามอย่างมากมาย รวมไปถึงผลงานการแสดงให้ได้รับชมอีกด้วยแถมยังเปลี่ยนจากสาวสายหวานธรรมดา กลายเป็นสาวสายเซ็กซี่ที่เพิ่มความฮอตมากขึ้นไปอีกจนเป็นไอดอลและขวัญใจของใครหลายๆคนเลยทีเดียว นอกจากผลงานเพลงล่าสุดอย่าง Once Again B I Z C U I T B E E R แล้ว ปัจจุบันเธอก็ได้หันมาเอาดีทางด้านการแสดง ซึ่งผลงานที่ผ่านมาได้แก่ภาพยนตร์สลัมบอยซอยตืดมิวสิกวิดีโอตะกอนความคิดถึงโกไข่กับนายสนและล่าสุดกับผลงานซีรีส์เรื่อง The Box กล่องหลอน ซ่อนตาย